เรื่องมันมีอยู่ว่าชะนีอยากใช้ทรีทเมนต์หมักผมวันนั้นก็เลยเข้าไปใน Shopee หาทรีทเมนต์หมักผม แล้วมันก็ขึ้นมาแบบ คือทรีทเมนต์หมักผมของหลายๆร้านที่เขาขายอ่ะ อันเนี้ยมันขึ้นมาเว้ย แล้วเราอ่ะก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็น item ที่กำลังฮอตฮิตในหมู่วัยรุ่นที่เล่น TikTok เฮ้ยมันกำลังฮิตนี่ แต่ที่เลือกซื้อวันนั้นนะบอกเลยว่า ซื้อมาเพราะความน่ารักของ packaging คุณดูสิคะ แบบไม่เคยเห็นอะเฮ้ยอะไร แล้วมันก็เป็นภาษา ญี่ปุ่นเฮ้ย อะไรอ่านไม่ออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเขาก็มีชื่อว่า Nutrition Smooth เป็นเคราตินสดที่จะช่วยฟื้นฟูบำรุงผมที่แห้งเสียนะคะ ผมที่ช็อตที่เกิดจากการทำสีผมบ่อยๆ การโดนสารเคมีบ่อยๆ แล้วก็จะช่วยฟื้นฟูนะคะ ให้ผมกลับมาตรงสวย แล้วก็จะลดอาการของผมขาดหลุดร่วงได้อีกด้วย ก็คือหลังจากที่เราไปอ่านที่เขาเคลมมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าใช้อ่ะ เราก็เลยไปตำมาจากจริงๆอ่ะ คือตั้งใจจะไปซื้อทรีทเมนต์แล้วก็ได้ทรีทเมนต์มาจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรีทเมนต์ของจีน่านะคะ อันนี้ก็เคยใช้โอ้ ก็คือเคยใช้ตอนทำงานโรงงานน่ะ เดี๋ยวหลินเมาส์ก่อนนะ หลินเคยทำงานโรงงานแล้วคือ มันไม่ได้แต่งหน้า แต่คือตอนนั้นอะผมจะต้องสวย ก็ตอนนั้นก็จะมีการไปยืดผมนู่นนี่นั่น แต่ก็จะร้อนตัวไว้อีกนะคะ อันนี้คือผมที่หลินไม่เคยผ่านน้ำยายืดผมมาเลยนะ มันคือผมเกิดใหม่ที่เกิดจากการดูแลล้วนๆต่อนะคะ ก็คือทรีทเมนต์ตัวเนี้ยเป็นทรีทเมนต์ที่หลินเคยใช้สมัยเป็นสาวโรงงาน แล้วแบบพอหลังจากที่เราหมักแล้วก็ดูแลเนี่ย หลังจากที่เราถอดหมวกถอดเน็ตออกผมเราก็จะยังตรงสลวยสวยงามอยู่นะคะ ถึงหน้าไม่ได้แต่งตอนนั้นก็คิดไว้เลยว่าฉันจะต้องมีผมที่สวย อันนี้ก็เป็นจีน่าที่เคยใช้ แล้วก็ราคาไปสั่งมาจากร้านเดียวกันนั่นแหละค่ะในร้านใน Shopee เนาะ คืออันนี้ 41 บาท 41 บาท อันนี้ 49 บาท ก็คือแบบ เฮ้ย โหแม่เจ้า ไอเทมบำรุงผมแบบราคามันเบามากนะคะ ก็คือแบบ เอามาแค่นี้ก่อนเบาๆ ก็อันนี้ก็คือน่าจะใช้ได้นานอยู่ ก็จะมาเป็นตัวช่วยน้ำมันมะพร้าวที่หลินใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ คือก่อนหน้านี้นะ หลินไม่มีการใช้ทรีทเมนต์หรือครีมนวดอะไรใดๆนะคะ หลินก็จะใช้น้ำมันมะพร้าวในการหมักผมแล้วก็สระผมออกเท่านั้น แค่นั้นผมหลินก็สวยแล้วก็ยาวไวมากอยู่แล้ว แต่ตอนนี้นะคะ เราคิดว่ามันไม่เพียงพอแน่ๆ เราจะต้องเป็นชะนีที่มีผมที่หอมขึ้นแล้วก็สวยขึ้นไปอีกก็เลยไปจัดไอเทมพวกนี้มา วันนี้ลองตัวนี้แล้วแบบ เฮ้ยคือดีมาก ก็คือนี่ไง เนี่ยภาพมันฟองนะ เมาส์มอยมาพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการ ทำเคราตินผมกันนะคะ ไปเล วันนี้นะคะก็คือได้ฤกษ์สระผมของชะนีแล้ว เรามี item ใหม่จะมาลองกัน อันดับแรกก่อนที่จะไปสระผมนะคะ ขั้นตอนการผมสวยเนี่ยคือก่อนสระเราจะต้องหวีก่อนนะ ออกกำลังกายเพิ่งเสร็จก็คือแบบ หัวก็ แอบเปียกๆเหงื่ออยู่หน่อยๆ
เราจะ
สางผมก่อนสระนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปใช้หวีที่มันถี่มากนะ ก็ สางไปแบบนี้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวไปสระผมก่อนแล้วเราจะมาทำไปพร้อมๆกัน แล้วเราก็จะมารีวิวให้ฟังว่าเขาเลิศไหมนะคะ
อันนี้นะคะก็คือหลินไปสระผมมาเรียบร้อยแล้ว
เราจะสระล้างทำความสะอาดด้วยแชมพูเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ลงครีมนวดนะ หลังจากนั้นนะคะ หลินก็จะซับผมให้หมาดแล้วก็จะมาลงเคราตินกันค่ะ หลินจะค่อยๆแบ่งผมและลงเคราตินไปทีละช่อนะคะ ลงไปจนทั่วทั้งเส้นผม
เนื้อเขาก็จะประมาณนี้ กลิ่นก็หอมนะคะ หอมอ่อนๆนะ
เราก็จะค่อยๆชโลมเคราตินลงไปบนเส้นผมเราทีละช่อแบบนี้นะคะ แล้วก็นวดไปแบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆนวดไปฟึบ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 จนกว่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยผมของเราเนี้ยมีความนิ่มลื่น แล้วเราก็จะทำช่อต่อๆไปจนทั่วทุกเส้นผมนะคะ ค่อยๆทำไปทีละนิดนะคะ ค่อยๆทำไปเพราะว่าเราทำด้วยตัวเอง แต่เราจะทำมันออกมาให้เหมือนที่ร้านทำให้เราเลย โอเคเปล่า การที่เรานวดนวดตีตีแบบนี้นะคะ มันคือการนวดเปิดเกล็ดผมเพื่อเอาวิตามินจากเคราตินเนี่ยผลักเข้าไปในเส้นผมบำรุงผมได้อย่างล้ำลึกนะคะ เพื่อนๆค่อยๆทำไปนะ หลินก็เมามันกันเลยทีเดียว อารมณ์เหมือนออกกำลังกายแขนเลยค่ะ ก็คือนวดนวดตีตีจนรู้สึกว่าผมช่อนั้นๆน่ะมีความนุ่มลื่นแล้วเราก็จะทำในช่อถัดๆไปค่ะ เสียงตีเสียงรูปบนเส้นผมนั้นคือมีความเมามันมากนะคะ ถ้าอยากให้วิตามินลงไปอย่างล้ำลึกให้ทำแบบหลินนะคะ เกือบจะทั่วทั้งเส้นผมแล้วนะคะ เดี๋ยวหลินขอบีบแล้วก็ชโลมใส่ไปอีกรอบหนึ่งนะ ก่อนที่เราจะนวดตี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 อย่างเงี้ย มันจะรู้สึกเหมือนผมจะสักๆหน่อย แต่พอนวดไปเรื่อยๆก็คือเราจะต้องนวดจนกว่า จะรู้สึกผมจะนุ่มลื่น ทำไปนะคะ เหมือนได้ออกกำลังกายเลยอะ สังเกตได้ถึงความเมามันที่หลินมีนะคะ หลินก็ชโลมผมจนเปียกแฉะไปหมดนะคะ เนื่องจากเคราตินของเรานั้นไม่ได้มีราคาที่สูง แล้วก็สนุกมาก แล้วก็หอมมากในขณะที่ทำเหมือนตีฟองผมอะค่ะ <laughs> ก็คือทำไปเรื่อยๆ ทาจนทั่วทาซ้ำแล้วก็ซ้ำอีกตามสไตล์ของชะนีอยากสวยนะคะ ก็คือต้องเยอะไว้ก่อน <laughs>
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการอบไอน้ำโดยใช้ความร้อนจากหัวของเรานะคะ เดี๋ยว นะหญิงจะใส่หมวกคลุมอาบน้ำเข้าไปก่อน หลังจากที่ใส่หมวกอาบน้ำเข้าไปแล้วนะคะ ก็ใช้ผ้าโพกหัวเอาไว้นะ หลังจากโพกผ้าเก็บผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลิงก็จะทิ้งไว้ 20 นาที แล้วก็ไปล้างออกเฉยๆนะคะ ไม่ต้องสระจะมาเป่าผมด้วยไดร์ วันนี้หลิงจะใช้ไดร์ร้อนในการเป่าผมนะคะ
การใช้ไดร์เป่าผมนะคะ เราจะไดร์จากด้านบนลงล่างแบบนี้นะคะ เราจะหวีลงแบบนี้ และเหตุผลที่วันนี้หลินใช้ไดร์ร้อนก็เพราะว่าหลินต้องการผลักวิตามินจากเคราตินนะคะ เข้าสู่เส้นผมอย่างล้ำลึก หลินก็เลยใช้ไดร์ร้อนจ้ะ หลังจากทำเสร็จนะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่าผมตรงนุ่มเด้งแล้วก็มีน้ำหนัก กลิ่นก็จะหอมอ่อนๆนะคะ ลองไปตำมาใช้กันดูนะ
มีอะไรดีๆนะคะชะนีก็จะรีบเอามาแชร์ให้เพื่อนๆเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ คอนเซ็ปต์ของเราจะสวยแพงในราคาประหยัดไปด้วยกันค่ะ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้หลินทำคลิปต่อๆไปด้วยการกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ช่องชะนีอยากสวยด้วยนะคะ บ๊ายบาย